สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะ อายุยิ่งมากขึ้นนะคะ อาการปวดข้อปวดเข่าก็ตามมาเนาะหน้าก็เหี่ยวริ้วรอยก็เพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้วีก็เลยจะมาแนะนำนะคะสำหรับ item ในการบำรุงนะคะ จากภายในสู่ภายนอกค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ LEGANO COLLAGEN นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่มีคอลลาเจนแปปไทด์จากปลาแซลมอน 100% นะคะ ช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ โดยเฉพาะระบบข้อต่อนะคะ ช่วยลดอาการปวดข้อปวดเข่านั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมจากผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่มีทั้งวิตามิน C วิตามิน E Glutathione และ Coenzyme Q10 นะคะ ที่ช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยทำให้ผิวของเรากระชับเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์นะคะ ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมจากน้ำตาลนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักขึ้นนะคะ หรือว่าความอ้วนนะ ใครที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ น้ำตาลในเลือดสามารถทานได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เราชงกับน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะ 120 มิลลิลิตร ทานก่อนอาหารเช้าหรือก่อนนอนนะคะ ไม่ต้องผสมแต่งเติมกับอะไรเลยนะคะ จะได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายนะคะ ที่สำคัญกลิ่นไม่คาวด้วยนะ ตัวนี้มีอย.ปลอดภัยนะคะ สามารถทานได้อิสลามเนี่ยเขาก็ทานได้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเขาจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันค่ะ